ลองคิดดูเถิด ผมได้ใช้ชีวิตในเรือนจำหลายครั้ง รวมแล้วมากกว่าห้าปี เมื่อผมคิดถึงน้ำฝนที่หยดลงมาจากท่อระบายน้ำ จะค่อยๆทำให้ก้อนหินสึกกร่อนเป็นรูได้ คุณไม่รู้ว่าผมร้องไห้ด้วยความขมขื่นมากเพียงใด เมื่อผมมองดูหยดน้ำเหล่านั้น และคิดว่าผมอยากให้หยดน้ำตาแห่งความรักของผมสามารถเจาะทะลุก้อนหินแห่งความทุกข์ทรมานที่ฝังอยู่ในหัวใจของพระเจ้าได้ เมื่อผมมองดูสายน้ำ ผมก็คิดว่ามันจะวิเศษเพียงใด ถ้าสายน้ำนี้จะเป็นสายน้ำอันบริสุทธิ์ที่รับใช้พระเจ้า และใช้อาบได้ จะวิเศษเพียงใดถ้าผมสามารถเป็นลูกที่จัดเตรียมบ้าน หรือสถานที่พักผ่อนเช่นนั้นสำหรับพระเจ้าได้ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์กับโลกแห่งหัวใจที่ลึกซึ้งเช่นนั้น คุณก็จะไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับพระเจ้า ผมได้เก็บกดความขุ่นเคืองของผมมานานเพียงใดแล้ว กี่ครั้งกี่หนแล้วที่ผมมีความรู้สึกที่ท่วมท้นจนกระทั่งประสาทสัมผัสทั้งห้าของผมนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัด นั่นไม่ใช่เพื่อที่จะพบพวกคุณทั้งหลาย แต่เพื่อนำบรรดาผู้ปกครองมนุษยชาติให้ยอมจำนน ไม่ใช่โดยผ่านร่างกายของผม หรือด้วยปืนและดาบ แต่ผมไม่นำพวกเขาไปสู่การยอมจำนนโดยธรรมชาติ โดยการโน้มน้าวหัวใจของพวกเขาด้วยสายเลือดแห่งความรัก สายเลือดแห่งสันติภาพที่พระเจ้าปรารถนาจะไม่มาสู่สวรรค์และโลก มันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างอาณาจักรสวรรค์แห่งสันติภาพขึ้น มีความยากลำบากมากมายในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในวันนี้ ชีวิตของคนทั้งหลายที่ไม่สามารถจะเป็นอิสระจากสภาพแวดล้อมแห่งความกลัวนี้ จึงเป็นสิ่งที่น่าเวทนา ใครจะเป็นอาจารย์ที่ให้คำปรึกษาพวกเขาที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแห่งความกลัวและความสับสนนี้ ไม่มีใครเลย ผมต้องร้องไห้ด้วยความขมขื่นและต่อสู้เพราะปัญหาเหล่านี้ ถ้ามีพระเจ้า ทำไมพระองค์จึงไม่สามารถก้าวเข้ามาในบทบาทของครูอาจารย์ได้ จริงๆแล้วพระเจ้าคือครูที่มีความรักเป็นหลักการของพระองค์ เพราะเราไม่รู้สิ่งนี้ ทำให้เรารู้สึกขุ่นเคืองต่อพระเจ้า พระองค์เป็นครูที่มีความรักเป็นศูนย์กลาง ครั้งหนึ่งผมกลับมาในตอนเย็นด้วยความเหน็ดเหนื่อย ผมหลับไปสักพักแล้วก็ตื่นขึ้นมา ล้างหน้าและโกนหนวด คุณแม่มองดูผม แล้วพูดพร้อมกับหัวเราะว่า เขาล้างหน้าและโกนหนวดกันตอนเช้าไม่ใช่หรือ ทำไมคุณถึงทำตอนนี้ เราดำเนินชีวิตแบบนี้ จิตใจนั้นเป็นหนึ่งเดียว การอุทิศอย่างจริงใจเป็นหนึ่งเดียว ลองอธิษฐานถามพระเจ้าดูว่าผมเป็นคนประเภทไหน พระเจ้าร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเศร้าโศก พระองค์ร้องไห้จนลิ้นห้อยด้วยความขมขื่น คุณจะต้องรู้ว่านั่นคือสภาพแวดล้อมในชีวิตของผม สำหรับมนุษย์ที่ตกสู่บาป ผมคือพระผู้ช่วยให้รอด แต่จากทัศนะของพระเจ้า ผมคือบุตรชายที่แท้จริงและพ่อแม่ที่แท้จริง ผู้ที่จะบรรลุถึงความรักที่แท้จริง เป็นอุดมคติแห่งการสร้างสรรค์ที่สูญหายไปตั้งแต่เริ่มแรก พระผู้ช่วยให้รอดคือผู้ที่บุกเบิกหนทางแห่งการเสียสละ อุทิศชีวิตของเขา เพื่อปลดเปลื้องความปวดร้าวของพระเจ้าที่เริ่มต้นขึ้นจากการตกสู่บาป พระผู้ช่วยให้รอดไม่ใช่ผู้ที่มา ผู้ที่มีชีวิตอยู่ในความรุ่งเรืองเท่านั้น แต่ร้องไห้ร่วมกับหัวใจของพระเจ้าและ ห่วงกังวลอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการทำให้ซาตานยอมจำนน คุณต้องการให้พระเจ้าเป็นของใคร คุณจะทำให้พระองค์เป็นพระเจ้าของอเมริกาหรือ หรือคุณจะทำให้พระองค์เป็นพระเจ้าของเกาหลี คุณจะทำให้พระองค์เป็นพระเจ้าของคุณหรือไม่ เป็นแบบไหน คุณช่างละโมบเหลือเกิน ถ้าคุณต้องการทำให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าของคุณ คุณจะต้องทำงานเพื่อพระเจ้ามากยิ่งกว่าชนชาติของคุณเอง ถ้าพระเจ้ารักสาธุคุณมูลและถ้าคุณทำงานหนักยิ่งกว่าที่สาธุคุณมูลทำ พระเจ้าก็จะรักคุณมากกว่าที่รักผมอย่างแน่นอน นั่นคือสูตรที่ไม่มีวันผิดพลาดไม่ใช่หรือ มันไม่มีข้อโต้แย้งในเรื่องนี้ ผมต้องการจะเห็นคนที่สามารถปลอบประโลมพระเจ้าได้มากกว่าผม คนที่สามารถรับใช้เจตจำนงของพระเจ้าและถวายผลแห่งความดีแก่พระองค์มากกว่าผม ถ้าผมต้องการคนที่มีความสามารถด้อยกว่าผม ผมก็จะเป็นนักเผด็จการ ถ้านักวิ่งมาราธอนวิ่งไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการแข่งขันแล้ว และนำไปแล้วร้อยหรือ หนึ่งพัน เมตร อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเขาล้มลงก่อนที่จะถึงเส้นชัย เมื่อแชมป์มาราธอนกำลังวิ่ง ผู้ชมจะบอกว่า เฮ้ วิ่งให้ช้าลงหน่อย หรือพวกเขาจะตะโกนว่าวิ่งเร็วๆ จนกว่าเขาจะล้มลง ผมก็เหมือนกัน ผมจะต้องทำสถิติ และผมจะผลักดันตัวเองจนกว่าจะทำสถิติที่สามารถได้รับรางวัลสูงสุดของพระเจ้า ด้วยมโนธรรมที่ชัดเจนแล้วเท่านั้น มีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้น สิ่งที่เลวร้ายอย่างยิ่ง บางสิ่งบางอย่างผิดพลาดตั้งแต่ผมเกิดอนิจจา บัดนี้เมื่อผมโตขึ้น ผมเพิ่งรู้ว่าผมเป็นลูกบุญธรรมที่รับมาจากขอทาน ลูกของขอทานที่มาจากสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า นี่มันแย่เสียยิ่งกว่าเป็นลูกของขอทานเสียอีก เมื่อคุณเป็นเด็กคุณเคยคิดว่าพ่อแม่ของคุณคือพ่อแม่จริงๆของคุณ แต่ต่อมาคุณรู้ว่าคุณเป็นลูกของขอทาน จะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนั้น เมื่อพวกเขาพบว่าคุณมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยเช่นนั้น ครอบครัวนั้นจะปั่นป่วนและร้องไห้อย่างขมขื่น คุณจะตกใจเพียงใดเมื่อพบว่าคุณเคยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เมื่อคุณคิดว่าพ่อกับแม่ที่เลี้ยงดูคุณมานั้นเป็นพ่อแม่จริงๆของคุณ นี่เป็นสิ่งที่น่าตกใจ อย่างยิ่งแม้กระทั่งในโลกภายนอก มันจะน่าตกใจมากเพียงใด สำหรับพระเจ้าที่จะเห็นเจ้าชายผู้ที่จะสืบทอดสิทธิความเป็นราชาของพระองค์ และราชวังแห่งสวรรค์ กำลังล่อนเร่ไปกับคนเหล่านั้น และกลายเป็นราชาแห่งนรก